อ่า สวัสดีครับ อ่า อันนี้ลองทำขลุ่ยคีย์ F แล้วครับผม น่าจะทำไม่ได้นะครับผม รูนี้รูคีย์ คีย์อ่าโน้ตตัว B B B flat ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับผม เสียงที่พันกว่าๆแล้ว หรือหูเราไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะครับผม ไม่ได้ยินเสียงแล้ว อ่า ขลุ่ยมันดากเสียงเบาด้วยนะครับผม ติดปัญหาหลายอย่างนะครับผม ทำให้มันทำไม่ได้ ใครทำได้ก็ <laughs> เดี๋ยวขอแวะชมหน่อยนะครับผม นี่ผมทำไม่ได้นะครับผม ก็จบที่ อ่าโน้ตไม่ดังละ ทีแรกยังดังเลย มันมีน้ำลาย มีหลายหลายอย่างนะครับผม ทำยากเหมือนกันนะครับผม ฟาที่เจ็ดร้อยแล้วนะครับผม ยังได้นะครับผม แต่ เดี๋ยวผมลองตะไบดากดูอีกทีนะครับผมลองแก้ไขนิดหนึ่ง เพราะเสียงมันออกเบาๆนะครับผม เบาตั้งแต่โน้ตแรกแล้ว โน้ตต่อไปมันจะ เบาลงเรื่อยๆนะครับผม ทำให้ทำเสียงจะเบาลงเรื่อยๆ ทีเหลือกี่โน้ตเนี่ย หนึ่งสองสามเหลือสี่โน้ตไม่น่าจะได้นะครับผมดูแล้วไม่น่าจะได้ ไม่ผ่าน ก็ เดี๋ยวผมขอทำสุดความสามารถอะได้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแต่คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับผมดูแล้ว <laughs> น่าจะไม่ได้ละ อ่า อ่าเดี๋ยวขอตะไบดากแต่งอะไรนิดนึงนะครับผม ถ้าได้ก็จะต่อนะครับผม ถ้าไม่ได้ไม่ต่อละ อ่าประมาณนี้นะครับผม คีย์ F ไม่ผ่านนะครับผม ก็ทายง่ายนะครับผม ซื้อเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม โน้ตก็ทำสำเร็จรูปหมดละ ง่ายง่ายกว่าเยอะนะครับผม อ่า อันนี้ อ่าขลุ่ยที่เป็นเป็นขลุ่ยธรรมชาติก็จะจะยากในเรื่องการปรับแต่งนะครับผม มันจะยากกว่าอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาสังเคราะห์เสียงขึ้นมา มันจะสังเคราะห์ได้ง่ายกว่า แต่ว่าเครื่องดนตรีก็ประดิษฐ์ยากนะครับผม แต่เขาสังเคราะห์เสียงก็น่าจะง่ายกว่านะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม ทำไม่ได้นะครับผม น่า น่าจะทำไม่ได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผมก็ต้องไปต้องไปแบกได้เว้ย
อ่ะ กี่นาที สาม สามนาทีอ่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะครับผม สามนาที ติดน้ำลายเป่าไปนิดนึงมีน้ำลายก็ไม่มีเสียงนะครับผมโอ้ปัญหาหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวขอตะไบด่างนิดนึงสำคัญที่ด่างนะครับผม ด่างผมไม่รู้นิดเดียวแค่นั้นเนี่ย อ่าประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ